สวัสดีค่ะ หนู Natchuda Arsasenee นะคะ รหัสนักศึกษา 67100212 ค่ะ ก็วันนี้ก็จะมาเขียนโปรแกรมนะคะ เป็น quiz 5 นั่นเองนะคะ โปรแกรมที่จะใช้ก็จะเป็นโปรแกรมนี้นะคะ ก็หนูได้เขียนไว้หมดแล้วนะคะ char เป็น include นะคะ main print f quiz 5 นะคะ ก็คือแสดงชื่อ ก็มาดูโจทย์กันเลยดีกว่าค่ะ โจทย์ที่ได้มานะคะ อ้าว โจทย์ที่ได้มานะคะ ก็คือจงเขียนโปรแกรมสร้าง array A แล้วก็ array B นะคะ ขนาด2คูณ2นะคะ แล้วก็รับค่าจากคีย์บอร์ดนะคะ เป็นจำนวนเต็ม แล้วก็คือเอา array A กับ array B มาบวกกันนะคะ แล้วก็ผลลัพธ์ทั้งหมดที่ได้นะคะ เอาไว้ใน array C แล้วก็แสดงค่า array C ทั้งหมดในจอภาพนะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ บรรทัดแรก เราจะใช้เป็น int เนาะ เราจะใช้ int ในการรับค่าก็คือ int แล้วก็กำหนดเลย ก็คือ a แล้วก็ใช้เป็น bracket blank bracket bracket แหละ เป็นกำหนดตัวแปรก็คือ a แล้วเราก็จะเปิด bracket ก็คือ2คูณ2เนาะ bracket แล้วก็2นะคะ ต่อมาก็จะเป็นตัว b b เราก็จะทำเหมือนกันนะคะ ก็คือ2 2เหมือนกัน ต่อมาอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือตัว c นั่นเอง ก็เหมือนกันเลยนะคะ ต่อมาเราจะเริ่มเขียนก็คือเราจะใช้ loop เราจะใช้เป็น for นะคะ for กำหนดค่า เราก็ต้องกำหนดค่านะคะ เป็น int i เท่ากับ 0 เนาะ เพราะว่าเราเริ่มที่ 0 ใช่ แล้วก็ semicolon นะคะ แล้วก็ i น้อยกว่า 2 แล้วก็ i บวกบวก แล้วเราก็จะมา เปิด ปีกกากันนะคะ ก็คือ for เราต้องทำอีกลูปหนึ่ง ใช่ ก็จะเป็น for แล้วก็กำหนดค่าเหมือนเดิมเลย int j เท่ากับ 0 semicolon j น้อยกว่า 2 semicolon แล้วก็ j บวกบวก ใช่ ใช่ไหม ใช่แหละ ต่อมาเราก็จะ ใส่ปีกกาอีก เพราะเราจะแสดงค่า ไม่ใช่แสดงค่าดิ แสดงให้มันขึ้นหน้าจอนะคะ ก็คือ print f นะคะ วงเล็บ เราจะใช้ตรงนี้เป็น please enter a เปอร์เซ็นต์ เราจะใช้เป็นเปอร์เซ็นต์ d นะคะ เท่ากับ มันก็คือการแสดงค่าแหละทุกคน <laughs> มันก็คือแสดงค่าแหละค่ะ หนูอองอองอยู่ ขอโทษทีนะคะ แล้วก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นค่าของ i เนาะ i และ j เราแสดง เราโชว์ค่าและ เราก็ต้องแสดงค่า ใช่ เราก็จะใช้เป็นสแกน f นะคะ เปิดวงเล็บเหมือนเดิม แล้วก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ d แสดงค่า เก็บค่าไว้ที่ A เนาะ ใช่ เพราะเราจะหาอยู่แล้วก็ bracket I กับ J ใส่ semicolon ก็ใช่ โอเค ปีกกาครบนะคะ แล้วเราก็จะทำ loop อย่างนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ ขออนุญาตก๊อปมาเลย นี้ ก็อันนี้เราทำเป็นของ ค่า A แล้วเนาะ ตัวนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นค่า B นะคะ ลูปตรงนี้เสร็จแล้ว เรายังไม่เสร็จ เพราะว่า โจทย์บอกว่า ให้เอามา บวกกัน นะคะ ก็ โอเค เราก็จะมาใช้ for เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็แสดงค่า int i เท่ากับ 0 semicolon i น้อยกว่า 2 แล้วก็ i บวกบวก แล้วก็ใส่ปีกกานะคะ ก็จะเป็น for แสดงค่า int j เท่ากับ 0 semicolon แล้วก็ j น้อยกว่า 2 semicolon แล้วก็ j บวกบวก นะคะ อ๋อเราต้องใส่ปีกกาอีก เพราะว่า เราต้องใส่ค่า c ก็คือ c ของ i แล้วก็ j เท่ากับ a โจทย์บอกว่าให้บวกกันนะคะ ก็คือต้องบวกกับ b ใส่ semicolon ใช่ แล้วก็ ให้แสดงค่า ไว้ที่ C ไว้ที่ C แล้วก็จะขออนุญาตก๊อปตรงนี้มานะคะ ก็จะใส่ปีกา ปีกา แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ปีกา เราต้องแสดง ค่า C ผ่านหน้าจอใช่ไหม เราก็จะใช้ printf ของ C เราก็จะใช้ค่า C นะคะ เปอร์เซ็นต์ D ก็เปอร์เซ็นต์ D เท่ากับ 7 D เอาอีกบรรทัดก็ได้ โอเค จะเป็นของ I J แล้วก็ C ว่าผิด I J Y แล้วก็ semicolon นี่ ก็ ครบตามโจทย์แล้วนะคะ เพราะว่า สร้าง array A array B ขนาด2คูณ2แล้วก็รับจากคีย์บอร์ดนะคะ เราก็รับค่าเร็วเนาะ โอเค เดี๋ยวเราลอง compile กัน ก็จะ compile นะคะ ผิด error นะคะ ตรง C อ๋อ โอเค นี่นะคะ เราก็จะ compile อีกรอบหนึ่งโอเค ผ่านแล้ว ก็จะมา run เอาง่ายๆเลย เราก็จะเอา1 4 5นี่นะคะ ก็จะได้มาอย่างนี้เลย คำตอบก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ลองอีกครั้งหนึ่ง เราจะมาสลับ นี่มันก็จะไล่กันอย่างนี้เลย ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ขอจบแค่นี้ค่ะ